มันเนื้อเรา มันเอาเนื้อ
โอ้ทางนี้สนลอนสแลนอยู่นี่ ของผู้ใดเนาะครับนี่เนาะ เจ้าของบ่อยู่ ได้ยังมาหอยคนงาม ของเจ้าบ่นี่
แม่นแม่น
ผู้น้อยเท่าใดแล้วครับนี่
13,500
13,500ควายผู้น้อยครับตัวผู้พี่น้อง 13,500 สูงก็สิประมาณ 70-80 เซนนี่แหละลายเสือกับแมนบ่
แม่นลายเสือกับแม่น
ลายเสือกับแมนสาวน้อยบ่ตัวนั้น
แม่น
เท่าใดครับลายเสือ
17,500
17,500พี่น้องหนึ่งเดียวของตลาดเด้อพี่น้องหายากครับโดนๆจังพ่อเอาฝากเบอร์โทรไปนะห้อยคนงาม
098
098
224
224
7998
7998ห้อยหยังก็เฮ้อ
คอกวัวลูกตาล
พ่อกลัวลูกตาลทั้ง ได้ก่อนละเฮ้อ
อำเภอบ้านแพงค่ะ
บ้านแพงเนาะครับเนาะได้มาหลายเนาะครับเนาะมื้อนี้
ค่ะ
ขายไปหลายบ่มื้อนี้
โอ้ยยังหากะมานี่มึงบ่ได้ขายอยู่
ครับผมมาสวยบ่
มาสวย
ขาแต่งหน้าอยู่ <laughs> เขียนคิ้วแต่งหน้าทาปากสวยสิแล้ว เอาฝากไว้ครับได้ลายเสือกับควายผูน้อยของ คอกวัวลูกตาลครับทั้งบ้านแพง ฝากพี่ฝากน้องไหมครับผม โอ้ยแดดเข่าครับพี่น้องเดือมตา เท่าไรละห้อยที่เสือกอยู่นี่
หาไปครับ
หาไปเท่าไรครับ
ไปหาไปแล้วไปหา
55
ครับผม
เปิดไว้เนาะราคาห้อง
ครับ
แม่สาวบ่ครับนี่
ครับแม่สาว
แม่สาวกะสิพร้อมผสมแล้วล่ะเนาะเหลียวเบิง
ครับผสมเลย
สูงน่าจะ140อยู่พี่น้อง
ครับ
เปิด55แดงดีครับเนื้อโตดี
จบพร้อม
แดงแดงบ่มีหม่องติ
ครับ
นิ่งเนาะ
ครับ
หูเชื่องเหลียวเบิงว่าทรงนิ่งดีครับ เบิ่งไทยเบิ่งเครื่องเพิ่น ประกันตำนี้ให้เนาะครับเนาะพวกแข้งขาบ่มีถกมีถอน
ครับ
55แม่สาวครับพี่น้อง งามครับย่นไหม พอย่นดี พี่น้องเบิ่งใกล้ๆกันนะความย่นเพิ่นโบดครบเครื่อง
ครับผม
55ต่อรองได้เอาเบอร์โทรนะครับผม
099 9 9 3 ตัว
099 099แล้วก็ 93ตัว
36 363
363
712
7ยังเกาะ
712
712ห้อยยังเกาะเฮ้อ
พ่อเลย
พ่อหลวยเนาะครับเนาะ ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับพ่อหลวยอยู่ข้างใดครับ
อยู่ข้อไก่ครับ
ฮะ
อยู่บ้านข้อไก่
หัวกายวานอน
ครับผม
เพิ่นได้แม่สาวงามๆเนาะมาฝากพี่ฝากน้อง แข้งดำหูดำเครื่องดำ
ขาถอนประกัน
ประกันขาทกขาถอนให้นะครับเนาะ
ครับผม
แม่สาวงามๆครับฝากไว้ของคุณพ่อทางวานอนบ้านขัวไก่
ครับ ครับ
มากับมาบอกมาคุยมาต่อรองเบิงมีรถส่งอยู่เนาะครับเนาะใกล้ๆซ้ำใดก็คุยกันเบิง
ครับ
ครับผมเอาฝากไว้ครับ ห้อยมันของเฮาบ่นอแดงๆนี่
29ครับตัวละ29ตัวนี้35
35แม่สาวบ่ครับนี่
ครับแม่สาวแม่นาง
แม่สาว35เครื่องดำๆสูงเท่าไหร่ห้อย
120บวกอยู่แล้วครับ
น่าจะ127 28อยู่เนาะ
ครับ
ประมาณนี้35ราคาห้อง
ครับผมต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เนาะ ครับผม
นี่นะนี่ใบเนี่ย
ตัว
ตัวนี้ตัวละ29ครับ
29เนาะตัวนี้สูงอยู่ประมาณ100เท่าไหร่ละโอ้
ตัวนี้ พอๆกันนี่ครับ125นี่แหละประมาณนี้แหละ
ประมาณ125
ครับ
125 27นี่แหละพี่น้อง
ประมาณนี้พอ
ตัวถือลงมาเท่าไหร่ก็ครับนี่ สาวเท่าไหร่ก่อน
29สองตัวนี้นะครับ
29 เปิดซ้ำกันเนาะ
ครับผมราคาเดียวกันสองตัวนี้ครับ
29 เครื่องดำๆทั้งสอง แม่สาว29เด้อพี่น้องราคาแม่สาวราคาบ่ถึง30ครับราคาต่อรองได้ ตัวนี้น่าจะมี แผลเป็นแล้วครับเนาะลัมปีสกินแต่ปี64สามสาว มีอีกบ่ครับของเขา
ก็ตัวนอนนี่ครับ36,500ครับตัวนอน
ของเจ้านี่ก็หลายตัวครับหลายชุด หลายราคาให้พี่ให้น้องได้เลือกครับมักถือมักแพง กลางคืนบ่ได้อยู่ได้นอนครับยุงจ่อช่วงนี้กลางเว้นมาเพิ่นก็อยากนอน ตัวนี้เป็นแม่แยกลูกบ่ครับเรื่องใด
มันแยกออกไปโดนแล้วครับตัวนี้นะครับ
แม่แยกลูกแม่แยกลูก
พร้อมผสมแล้วครับอีกขึ้นไปแล้วผสมได้เลยครับตัวนี้
พร้อมผสม ตอนนี้ท้องว่างเนาะเฮาบ่ทันสม
ท้องว่างอยู่ครับยังไม่ได้ผสมครับ
สูงน่าจะ140บวกอยู่พี่น้องตัวนี้
ครับ 140บวก150ได้อยู่
145บ่ต่ำหรอกพี่น้องท้ายนี่อาจจะ100เกือบๆ150เปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่
เปิดไว้36,500
36,500แม่บักใหญ่36,500ต่อได้เนาะครับเนาะ
นอนไฟครับแก่งใส่ไฟ
ฮะ
หางมันเก่งใส่กองไฟนะครับ
โอ้หางก็เลยเป็น
นอนกับตึกไฟ
หางก็เลยบ่เป็นพวงเนาะมีแผลเป็นเด้อพี่น้องนี่
ผ่านไฟ ไฟดาดไฟดาดนอนถึงการไฟครับ
เจ้าของเก่าเพิ่นดังไฟไปให้แล้วไปนอนไฟ
<laughs>
เป็นอาจจะเป็นขี้เถ้าเนาะ
ครับ
เพิ่นนึกว่าไฟดับไปแล้ว ราคาพอฟังพอเลี้ยงครับเจ้านี่เอาเบอร์โทรนะครับผม
065
065
325
325
3635ครับ
3635ห้อยหยังเหรอ
ห้อยไซเต่างอยครับ
ห้อยชัยทางเต่างอยมีรถส่งเนาะห้อยเนาะ
มีครับ
ไกลๆซ้ำใดก็คุยกันเบิ่งนะครับ
ไกลๆคุยราคากันได้ครับไปส่งนะครับ
ครับผม ต่อรองได้ทุกตัวเอาฝากไว้ผม
ครับผม
แม่สาวแล้วก็แม่แยกลูกนะครับเนาะของเขา ฝากไว้ครับ เอาได้อย่างมากครับมื้อนี้ พี่น้องทั้งวานอน
นี่ครับของกัน
สองแม่เนาะ แม่ขาว เล่บ่ชาโลเล่มันบ่ ชาโลเล่เป็นแม่สาวบ่ครับนี่ แม่สาวผู้ใดหาชาโลเล่อยู่พี่น้อง ฮะ
แม่หัวหลุนค่ะ
ตัวทั้งคุณบ่
แม่หัวหลุนค่ะ
แม่เล่หัวโล้น ท้อง จักเดือนครับ ท้องจักเดือน ประมาณ 3-4 เดือนทับพออย่างมา ใส่พอโตเนาะเป็นบามัน 3-4 เดือนเขาประกันท้องครับบ่ ประกันท้อง สูงกว่าประมาณ130แม่สาวท้องแรกเนาะ แม่สาวท้องแรกเปิดเท่าไหร่ครับ โอ้เปิดแพ็คคู่ แยกแล้วก็ถือตัวละ25ยังต่อได้ป่ะครับนี่ ยังต่อได้อีกอยู่เด้อพี่น้องแยกแล้วถือตัวละ25ตัวหนึ่งท้องตัวหนึ่งบ่ท้องซื้อสองได้3วันเถอะ เปิดไว้50,000วันเถอะ ตัวนี้เป็นแม่สาว ตัวนี้สูงอยู่ประมาณ น่าจะ135เนาะ แพ็คคู่ชุดนี้ <laughs> น่าสนเด้อพี่น้องเด้อ เปิดแพ็คคู่ไว้50,000ต่อรองได้เนาะเอาเบอร์โทรนะครับผม ฮะ
080
080
103
103
0035
0035ห้อยยังเกาะ
ห้อยในห้อยขีก
ห้อยคิดทาง
อำเภอวานอน
วานอนนะครับเนาะมีรถส่งอยู่
มีค่ะ
ไกลๆซ้ำใดก็คุยกันเบิ่งครับผม ห้อยเพิ่นก็ เป็นทรงตื่นกล้อง <laughs> พี่น้องย่านกล้องอยากอายกล้อง <laughs> ย่างอ้อมหลังผมอยู่ พี่น้องผู้ลางคนสิว่า ยามผมถ่ายออกมาผมเป็นหยังคือเว้าเสียงดังแท้ เพราะว่าในห้อยผู้ลางคนเพิ่นก็ยังบ่ เก่งกับการ เข้ากล้องครับพี่น้อง ยังบ่ทันเว้าบ่ทันเก่งคุยบ่เก่งมันเถาะเพิ่นก็อายๆ ก็ได้เว้าเสียงดัง <laughs> ยามอยู่ไกลกันเอาก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับชุดนี้เพิ่นเปิดไว้50,000เด้อพี่น้องต่อรองได้ครับผม ฝากไว้ครับพี่น้อง เป็นหยังอีก ห้อยดีเล็กฮะ เมื่อย
มาเหลือ
มันแม่นบ่ล่ะ <laughs> เมื่อยนั่น <laughs> คือสิเมื่อยหลายแท้
เพิ่นบ่อยากเมื่อเพิ่นอยากนอน
โอ้ย
เพิ่นบ่ยอมขึ้นรถ
นอนท่านี่มันบ่เป็นท่านอนของงัวนะ <laughs>
เมื่อยมันเมื่อยไอ้มันเมื่อยมันเป็นเรื่องธรรมดาน่ะ ไอ้ผมเสียซื้อได้ปะเนี่ย เพราะว่าเขาตกลงกันแล้วเนี่ย
มันกำลังจะเอาขึ้นรถบ่เนี่ย โอ้ พยศบ่ พยศบ่อยากขึ้นรถ
นอนร้องอยู่
โอ้กัดทางเลยบ่ นี่สูตรเด็ดพี่น้อง <laughs> เอางัวขึ้นรถงัวบ่ลุก
ฟังผู้ใดเลย
เออ
เสียเพราะว่าคุยกันเลยเนี่ยมันก็เสีย แล้วว่า หามซอยแล้วว่า ก็เลยจะไปเสีย
แต่ว่าบ่แม่นมืออาชีพจะไปกัดหางเด้อพี่น้องถือกดีด <laughs> บ่มีแขวยำเข่าเด้อพี่น้องอันนี้มันมืออาชีพครับ
คือว่าเปิดประตูให้มันขึ้น
มืออาชีพเพิ่นฮู้จักจังหวะกัดครับพี่น้อง ไปกัดตัวนี้เพราะเดียนดีดไว้มันหยัง เท่าไหร่วะครับนี่น้อยๆแดงๆ 16,000เป็น แม่สาวน้อย แม่สาวน้อยสูงอยู่ประมาณ เมตรบ่ถึงเมตร 90อ่ะประมาณ90เซนพี่น้อง เครื่องดำ เป็นนั่นเขาแยกลูกขึ้นมาจากแม่เนาะ แม่แยกลูกลูกแยกแม่ เครื่องดำดำ แดงดีครับพี่ยองลอง เท่าไหร่ก่อนล่ะครับฮะหมื่นเท่าไหร่ก่อน
16,000
16,000มองเอาหรือมองต่อ
เอาเงิน
ฮะ
มงต่อ
ต่อได้อยู่เนาะ มีเบอร์โทรป่ะครับนี่
ลูกชาย
ฮะ
อยู่น้ำลูกชาย
โอ้ นี่เนาะลูกชายเนาะได้มาหลายตัวบ่ล่ะมื้อนี้ สมมื้อนี้ก็แม่นเนาะ หลายชุดหลายตัว ตัว แม่แดงนี่เท่าไหร่ล่ะนี่ เท่าไหร่เกาะ
5,000
225 25,000ท้องว่างบ่ครับหรือทับมาแล้ว
โอ้แยกลูกมาครับ
แม่แยกลูก25ของเจ้านี่มีแต่งบประหยัดราคาเกษตรกร25,000ถ้ามีลูกอีกนะ ประมาณตัวที่2หรือ3นี่แหละตัวนี้พี่น้อง25,000
ลูกสองโ
ยังก็ครับ
ลูกสองแล้ว
ได้ลูกสองเนาะตัวต่อไปจะเป็นลูกที่3 25,000ก็ต่อรองได้ อ่ะเบอร์โทรไปนะครับผม
0954725691
ห้อยหยังเหรอ
ห้อยสอนครับ
ทั้งใดครับบ้านเฮา
ดงไฟครับ
ดงมาไฟทั้งสกลนะครับเนาะ คนใดมาหลายอยู่แต่ว่าก็สอบถามกันเป็นบางส่วนครับ
18,500
เอามีพี่มีน้องมาคุยมาต่อรองกับเพิ่นเบิ่งให้เพิ่นคุยกันครับผม
ขายเลย18,500ละขาย รอเมื่อ
แดงๆเนี่ยของไผเนาะครับเนาะ <laughs> แดงๆนี่56แม่ลูกลูกตัวผู้ โอ้ ลูกตัวที่สองแม่ลูกลูกตัวผู้แม่เป็นยังไงครับตอนนี้ ทับแล้ว ทับตัวได้2 อาทิตย์2 อาทิตย์14 มื้อ ทับโตเป็นบามันบ่ ทับโตเป็นบามัน โอ้ลูกนี่ใส่หยังมาเนาะพี่น้องเอ้ย แดงเข้ม ลูกเพิ่นเป็นลูกใบลูกหลอดอยู่เนาะ
ลูกหลอด
แม่นี่สูงอยู่ประมาณ130บวกครับพี่น้อง แดงแดงแดงครับแดงดีเลย โอ้ใส่เมาไว้ยางโก้
แต่ลูกมันก็สิบ่30ไป
ลูกเธอก็ลูกแม่
ลูกแม่เบิด
ลูกแม่เบิด
ลูกตัวผู้เปิดเท่าไหร่ครับนี่
ไว้56
56เนาะต่อรองได้อ่ะเบอร์โทรครับผม <laughs> เดี๋ยว 093 294
7435
7435ห้อยหยังก่อนเหรอ
หอยพงหอยพง
ห้อยพงเนาะทาง
คำตะกร้า
คำตะกร้ามีรถส่งเนาะ มีรถพร้อมส่งไกลๆซ้ำใดกับมาคุยกันเบิ้ง
มาสองโคม
แม่ลูกลูกตัวผู้นี่เพิ่นทับไปแล้ว2 อาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อ กะยังต้องรุ่นครับ แล้วก็แม่ลูกบ่ครับชุดนี้ใหญ่ๆ แม่เดียวแม่แยกลูกบ่
แม่แยกลูกจ้ะแม่
แม่แยกลูก ถ้ามีลูกอีกสิเป็นลูกที่ใดเนาะครับตัวนี้
สาม
ลูกที่สาม
อันนี้หลักฐานทับแล้วค่ะ
โอ้นี่เนาะ
จ้ะ
มี
ทับลูกฮุตตัน
เพิ่นทับตัวไว้
จ้ะ
มีรูปถ่ายมีอันหลักฐานว่าเพิ่นทับตัวไว้แล้วโดนมาได้ครับทับไว้ตัวนี้
ที่เดือนนึงค่ะได้ผ่านแล้ว
เดือนหนึ่งผ่านรอบเนาะครับเนาะ ผ่านรอบกว่าๆเป็นลูกที่ใดก็ครับในทอง
ลูกที่สาม
ลูกที่สาม ทับพอตัวไว้ ตัวที่ทับนั่นเป็นลูกฮุตตันมาติ เออได้หลานฮุตตันครับ สูงน่าจะ145ขึ้นครับตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
38ค่ะ
38เนาะ เอาได้สายเลือดฮุตตันอยู่ในท้องนี่พี่น้อง38ต่อรองได้เนาะ
จ้ะต่อรอง
อ่ะเบอร์โทรครับผม
098
098
141
141
5223
5223
จ้ะห้อยกัน
ห้อยการทางอากาศอำนวยนะครับเนาะ
จ้า
ครับผมเอาฝากพี่ฝากน้องไว้ครับขอบคุณหลายๆห้อย
จ้า
ครับผมมากามาบอกมาคุยมาต่อรองกับเพิ่นเบิ้ง โอ้ผมให้เบิ้งกัน ลูกแม่นี่กันนะพี่น้อง เพิ่นยางออกมาจากแม่ไหม อนาคต พอกุ้มฝูงครับหนุ่มน้อย แดงก็มีหมองตีครับลูกตัวนี้ เอาฝากพี่ฝากน้องไว้ครับแม่ลูกของห้อยพงเนาะครับเนาะตัวนี้ เออ ขี้ดื้อวะ <laughs> กำลังขี้ดื้อครับเอาฝากไว้ครับผม แดงมักตาลมักตาลสุกบ่ฮะ เออ สีมุมมักตาล หายากสีนี่ ผู้มักก็มัก ว่างได้ก็เพราะสีแดง สีมุมมักตาลเนาะ ของผู้ใดผู้นี่ตัวนี้ เนื้อบ่ เป็นเนื้อ โอ้เป็นหยังล่ะคือได้เป็นเนื้อ สมบ่ติดสมติดยาก แต่ว่าเหลียวเบิ่งนี่ผ่านการมีลูกมาแล้วบ่คือเรื่องใดเนี่ย
แม่นครับ
เออ ผ่านการมีลูกมาแล้ว แต่ว่าสมติดยาก เขาก็เลยขายออกเป็นเนื้อ
คันผู้เก่งเอาไปล้างมดลูกมดหยังเอา
เออ เอาไปล้างมดลูก
บ่ค่อยอยากลงทุน
ไปรุ่นเอาเนาะ <laughs> เสี่ยง มันก็เสี่ยง ครับผม บ่แม่น
ถามว่าเฮ็ดได้บ่
ครับ
ได้คือกัน
มันก็บ่แม่นหมันธรรมชาติ
ออกไปทิ่มใส่งัวผูไปเลย
ทิ่ม เอาไปแม่ ไปทิ่มใส่งัวผูไว้เหล็ก
โอ้ งัวมันหลาย มันคร้านเลี้ยง
เอาอยู่กัน 30,000
ค้านครัวบัดนี้
แม่น งัวมันหลาย มันคร้านเลี้ยง
ครับ
คนนี่เราบ่มีเวลา
ครับ ของโตบ่ล่ะ เขาฮ้องเท่าใดก่อ
48 ครับ
48 เป็นแม่สาวบ่
แม่นครับ
แม่สาว 48 ยังบ่ทับมันสมมันบ่
ทับวันที่ 26 กันยายน
โอ้ ทับแล้ว ใส่พ่อหยังมา
พ่อบ้าน
พ่อสมโต
แม่น
เออ แม่สาว ทับวันที่
26
26 ได้ 3 มื้อ กะยังต้องลุ้น แต่ว่าส่วนมากตามที่ผมเห็นมานี่ โอกาสติดประมาณ 90% ถ้างัวบ่มีปัญหาอิหยังนะครับ
ข้อยก็บ่เคยซื้อจักเทื่อเนาะ
ครับ นั่นล่ะ แต่ว่าก็ยังต้องลุ้น
เอฟซีเจ้าอยู่นะ
ครับผม โอ้ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ครับผม ห้องไว้เท่าไหร่ก็บอกละ
48
48 ต่อรองได้เนาะ แม่สาวตัวนี้แดงดีครับ สูงน่าจะ 140 บวก 140 น่าจะบวกจักหน้อยครับพี่น้อง ครับผม แม่สาว เปิด 48 ต่อรองได้เนาะ ทับแล้ว ทับตัวไว้ก็ยังต้องลุ้น เป็นบราห์มันแดงบ่ เฮาสมไว้
แม่นครับ
เอาฝากเบอร์โทรไว้นั่นล่ะ
0933
0933
489
489 062 น้องหยังบักละ
ภูผาครับ
ฮะ
ภูผาครับ
ภูผา โอ้ย มาซื่อม่วนแท้บักละ อยู่บ้านใดฮะ
นาสามัคคีครับ
อำเภอใด
นาทม
นาทม นครพนม
แม่น
โอ้ นายฮ้อยหนุ่มน้อยครับ ได้แม่สาวผสมแล้วมาฝากพี่ฝากน้อง ฮ้อง 48 เนาะ ต่อรองได้ เอาฝากไว้ครับของน้องภูผาครับ ทางนาทม นครพนม
เป็นบ้านจะมา
ฮะ
เป็นบราห์มัน
บ้านพาลี
บ้านพาลี
เล่มั่น มั่นเล่ ครับผม เป็นบราห์มันก็สิได้เนื้อตัวแดงครับ งาม ก็สิได้ทั้งหนาทั้งเล่มาเสริม ก็ประมาณนี้แหละครับ เอาต่อรองกันคุยกันเบิ่งครับผม วางไหนก็ใจนั่น ใจนั่นฟาร์ม
เหลือบางนี่ไอ้
เหลือสายขุนเนี่ยบ่
จ้าเหลือสายขุน
เท่าไรแล้วครับสายขุน
26ไอ้26,000
26,000
จ้า
มองเอาหรือมองต่อ
ต่อได้อีกอยู่จ้าน้อยหนึ่ง
ต่อได้บ่ ต่อได้จักหน่อย
บ้านใกล้รถหน่อยบ้านไกลรถหลาย
<laughs> คือวางสั้น
เอาบ้านใกล้น้ำมันบ่แพงเนาะ
<laughs>
บ้านไกลน้ำมันเขาแพงเนาะ จ้า
26,500บ่
จ้า
ต่อรองได้จักหน่อยสายขุนครับสายเนื้อสายขุนผู้ใดหาเล่เขาขุน
ได้ค่ะเบอร์โทร
เดี๋ยวครับผมให้เบิ่งความสูงก่อน สูงน่าจะประมาณ127 28นี่แหละพี่น้องตัวนี้ เหลือตัวเดียวเนาะ
จ้า
ขายดีขนาด
ขายดีขนาด
ครับผมเบอร์โทรครับ
082 121
082 121
8241
8241
จ้ะ ใจแน่นฟาร์ม
ใจแน่นฟาร์มมีรถส่งน้อยเนาะ
มีจ้ะมี
ไก่ๆซ้ำใดก็คุยกันเบิ้งเอาขอบคุณครับผม
จ้า จ้าขอบคุณค่ะ
ได้มาหลายตัวอยู่แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นหมานคักว่าซั่นว่าเหลือตัวเดียวนี่แหละ
ขายไปแล้ว
เกือบบ่เหลือให้พี่ให้น้องมื้อนี้เอาขอบคุณหลายๆครับผม
จ้าจ้า
ครับ ของไผเนาะพ่อทั้งนี้เนาะ ของเจ้าอยู่บ่พ่อ ตัวขาวนี่เท่าไหร่ล่ะครับนี่ ฮะ 17,000เพิ่นเว้าแต่ปลาย <laughs> พี่น้องได้ยินสิว่า โดดคุบนี่7,000 <laughs> ครับผม แม่สาวเนาะแม่สาวตัวนี้สูงอยู่ประมาณ แม่สาวสูงประมาณ110นี่แหละพี่น้อง110บวก115ประมาณนี้แหละ 17,000เนาะ ราคาประหยัดงัวไทย
อันนี้แหละอัน
ตัวนี้เท่าไรครับนี่ตัวนี้ตัวแดง
24,000ตัวนี้
24,000ตัวนี้สูงอยู่ประมาณ120 24กับ17มีเบอร์โทรบ่พ่อ บ่มีเนาะ อ่ะหัวทางดอนทอยหัวไทยครับราคา20,000กว่าหมื่นกว่า งบประหยัดครับมาหารอเบิง เพิ่นบ่มีรถส่ง เบอร์โทรก็บ่มีครับในห้อยรุ่นเก่า <laughs> พี่น้อง บ่ว่ากันครับผม อ่ะก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อทางตลาด โคกระบือ ดอนทอยครับพี่น้องมาพบมาพ้อกันได้ทุกวันจันทร์ อ่ะหัวควายหลาย สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ